สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้ามาชมสวน ทุเรียนที่โนนสว่าง อายุประมาณ ห้าถึงหก ปี ต้นสมบูรณ์มากครับผม โอ้ต้นสมบูรณ์มากดูครับ ดูเห็นไหม ต้นใหญ่เห็นคนตัวเล็กๆนะครับ ต้นสมบูรณ์มากดูสิครับ ใหญ่มาก อ่าทุเรียนหกปีแล้วครับ
ปีหกปี
โอ้ดิน
ปีหกศูนย์
ต้นใหญ่มากแข็งแรงมากครับ นี่ครับทุเรียนที่ อำเภอโซ่เหมือนกันนะครับอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเหมือนกัน ทุเรียนสมบูรณ์มากเลย ใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆ โอ้โหมีหลงหลงเหลือด้วยครับ มีลูกด้วยหลงเหลือด้วยครับหนึ่งลูก นี่จะพามาชม นี่ พามาดูครับ มาชมสวนทุเรียนที่ บ้านโนนสว่างนะครับอำเภอ โซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนี่มีหลงเหลือครับมาชิม หนึ่งลูก นี่ครับ ยังติดอยู่หนึ่งลูกนะครับ ต้นสมบูรณ์มากเลย ดิน ดินดีด้วยครับ แล้วดินก็ดีมาก สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ